โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ตั้งอยู่เลขที่ 60 หมู่ 8 ถนนมัธยมจันทร์ ตำบลฝั่งแดง อำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต1เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบันคือ นายชาญศิลป์ส่งเสริม และรองผู้อำนวยการคือ นายธนากรพ่อชมพู โดยมีพระธรรมวชิรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เป็นองค์อุปถัมภ์โรงเรียน สภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ลงสู่การปฏิบัติ ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน สู่องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุข ด้านการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกระดับชั้น ตระหนักถึงความสำคัญของชาติ สำนึกในความเป็นไทย ฝึกการร้องเพลงชาติ การยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจ การปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนา นำธรรมะไปสู่การปฏิบัติ ให้เกิดเป็นวิถีในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมสร้างสรรค์คนดีด้วยโครงงานคุณธรรม กิจกรรม 7 กิจวัตรความดี ชั่วโมงสุขจริงหนอ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมค่ายปฏิบัติธรรม เป็นต้น การปลูกฝังความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ฝึกการยืนตรงเมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี การไม่พูดจาจาบจ้วง หรือกล่าวหาพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ เป็นต้น ด้านการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โรงเรียนได้จัดเป็นรายวิชาพื้นฐานเฉพาะ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่กำหนดให้ผู้เรียนทุกคน เรียนประวัติศาสตร์ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 40 ชั่วโมงต่อปี หรือ 20 ชั่วโมงต่อภาคเรียน ได้นำเอานวัตกรรม รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก แบบรวมพลัง 5 ขั้นตอน Co-Five Step ที่เน้นปฏิสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมของผู้เรียน ใช้วิธีสอนและเทคนิคที่หลากหลาย เช่น การแสดงบทบาทสมมุติ การแสดงละคร การสืบสอบ การทำโครงงาน และวิธีสอนที่ใช้กิจกรรมเป็นฐาน เน้นการปฏิบัติ กระตุ้นให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาและสร้างความรู้ด้วยตนเอง ร่วมกันทำงานเป็นทีม คิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล เด็กเก่ง เด็กปานกลาง ช่วยเหลือเด็กอ่อน เด็กเรียนช้า ให้ทุกคนได้เกิดการเรียนรู้ไปพร้อมกัน ด้านการส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น การส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โรงเรียนได้นำนโยบายขับเคลื่อนการศึกษา ที่มุ่งเน้นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ลงสู่ผู้เรียนทุกระดับชั้น โดยตั้งเป้าหมายความสำเร็จคือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ทุกคน อ่านออกเขียนได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ทุกคน อ่านคล่อง เขียนคล่อง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มีสมรรถนะการอ่านขั้นสูง พัฒนาความสามารถด้านการอ่านตามแนวทางการประเมินพิซซ่า โรงเรียนมีนโยบายในการส่งเสริมพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน กับผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ให้มีความสามารถด้านการอ่านขั้นสูง เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เทคนิคการอ่าน ทั้งการอ่านจับใจความสำคัญ การอ่านเพื่อวิเคราะห์ รวมถึงการนำความรู้จากการอ่านไปใช้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งในการเรียนและการทำข้อสอบที่เกี่ยวข้องในด้านการอ่าน โดยใช้เทคนิคบันได 6 ขั้น สู่ความสำเร็จในการอ่านจับใจความสำคัญ ประเด็นอื่น ๆ ด้านระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีอุปถัมภ์ได้ดำเนินการตาม 6 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษา จัดทำประกาศและกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยกำหนดตัวชี้วัด และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ บนพื้นฐานข้อมูลที่สามารถนำไปปฏิบัติ เพื่อพัฒนาสู่เป้าหมาย สอดคล้องตามความคาดหวังของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย องค์ประกอบที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินงานกิจกรรมโครงการตามที่ได้กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ และครอบคลุมการพัฒนาหลักสูตร มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เด็กและผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง มีการส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร การเข้าร่วมอบรมต่างๆ มีการกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ให้แก่บุคลากร องค์ประกอบที่ 4 การประเมินผลและการตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ระดับสถานศึกษา และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ภาคเรียนละ1ครั้ง องค์ประกอบที่ 5 การติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา การประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ได้รับการนิเทศติดตามตรวจสอบ และรับข้อเสนอแนะจากหน่วยงานต้นสังกัด องค์ประกอบที่ 6 การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง ได้จัดทำสรุปและจัดทำรายงานประจำปี ที่เป็นรายงานการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา นำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ โรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีปถัมภ์ได้ขยายผลรูปแบบการบริหารงาน สู่โรงเรียนในเครือข่าย ตามโครงการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมการใช้นวัตกรรมคุณภาพของสถานศึกษาต้นแบบ รางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2562 ได้แก่โรงเรียนบ้านต้องศรีบัวบานวิทยาคาร โรงเรียนบ้านดอนข้าวหลาม และโรงเรียนบ้านโปร่งหนองเปงใหม่จำปา ด้วยหลักการบริหารงานของโรงเรียนบ้านฝั่งแดงพระเทพวรมุนีปถัมภ์ทำให้ได้รับความเชื่อมั่น และไว้วางใจจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ส่งผลให้ผู้ปกครองนำบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนเพิ่มขึ้น และได้รับความร่วมมือที่ดีมาโดยตลอด รวมถึงได้รับการยอมรับจากสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง